สิคะแต่ละหวีแต่ละหวีลูกโคตรใหญ่เลย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15หวี กับหวีเล็กอีก2หวี มันใหญ่จริงๆ ทั้งนกทั้งกระรอกกระแตมากินกันเต็มเลย ทุกเครือเลยกล้วยที่นี่ จะใหญ่ทุกเครือแต่เครือนี้ใหญ่สุด ตั้งแต่ ปลูกมาอันนี้ได้ใหญ่สุดแล้ว จริงๆมันก็พอๆกันแหละแต่อันเนี้ยมันสวย ลูกมันสม่ำเสมอดี สวยมากด้วย เดี๋ยวจะให้ดูอีกเครือหนึ่งดูมะม่วงก็สุก ถ้าแดดก็ไม่มีตากจะทำมะม่วงตากก็ไม่ได้ จะกินก็กินไม่ทันให้ใครก็ไม่เอาแล้ว มันเยอะเกิน กินกันไม่ทัน ที่ดิบก็ดิบที่สุกก็สุกเต็มไปหมดด้วยที่ดิบก็มีมะม่วงเยอะแยะไปหมด มะม่วงออกลูกเป็นกล้วยกล้วยออกลูกเป็นมะม่วงแล้ว ให้น้องเขาว่างก่อน ถ้าไม่มีใครว่างก็น่าจะตัดไม่ได้ใหญ่มาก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  กลัวจะตีหลังคาเอา ดูสิคะแต่ละหวีแต่ละหวีลูกโคตรใหญ่เลย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15หวี กับหวีเล็กอีก2หวี มันใหญ่จริงๆ ทั้งนกทั้งกระรอกกระแตมากินกันเต็มเลย ทุกเครือเลยกล้วยที่นี่ จะใหญ่ทุกเครือแต่เครือนี้ใหญ่สุด ตั้งแต่ ปลูกมาอันนี้ได้ใหญ่สุดแล้ว จริงๆมันก็พอๆกันแหละแต่อันเนี้ยมันสวย ลูกมันสม่ำเสมอดี สวยมากด้วย เดี๋ยวจะให้ดูอีกเครือหนึ่งดูมะม่วงก็สุก ถ้าแดดก็ไม่มีตากจะทำมะม่วงตากก็ไม่ได้ จะกินก็กินไม่ทันให้ใครก็ไม่เอาแล้ว มันเยอะเกิน กินกันไม่ทัน ที่ดิบก็ดิบที่สุกก็สุกเต็มไปหมดด้วยที่ดิบก็มีมะม่วงเยอะแยะไปหมด มะม่วงออกลูกเป็นกล้วยกล้วยออกลูกเป็นมะม่วงแล้ว โอ้โหมันใหญ่มากเลยเครือนี้ใหญ่กว่าทุกเครือเลยนะ
เอาออกไม่หมดมันโล่งกิน อยากกินก็ซื้อเอาหวีสอง
ดูสิคะ ทั้งกล้วยทั้งมะม่วง ปนกันหมด มะม่วงสุกกล้วยสุกกล้วยดิบมะม่วงดิบมีทุกรูปแบบ หวีฝั่งโน้นจะสุก มากแล้ว ฝั่งนี้ยังสุกไม่มาก มันใหญ่ดีจริงๆใหญ่ได้ใจเลย จะใหญ่อะไรปานนี้ เอาให้ทายสิคะว่ากี่หวี เดี๋ยวเย็นๆจะขอช่วยน้องก็เอาลงให้ ต้องถึงมือหนุ่มๆเราไม่ไหวอะ รับไม่ไหวน้ำหนักเยอะเกิน ดูเครือนี้นะคะ พอหน้าฝนเนี่ยมัน ลูกมันเยอะมันก็รับน้ำหนักไม่ค่อยไหวนี่ขนาดเพิ่งออก น่าจะประมาณเดือนก็กว่าเอง ต้นมันล้มไอ้สาวัตเขาก็เลยเอา เหล็กนี้เอามาค้ำไว้ให้ ไม่งั้นก็เรียบร้อยอย่างกล้วยหอมมันก่อนก็ล้มหมดดินมันนิ่มพอหน้าฝนเนี่ย แล้วต้นมันสูงใหญ่จะตัดแต่งก็ลำบาก จะพยายามเลาะออกให้หมด ทั้งๆที่ไม่ได้ใช้อะไรเลยไม่ใส่อะไรเลยนะคะกล้วยเป็นธรรมชาติล้วนๆ 100% เลย ไม่มีการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยใดๆเลย แต่มันก็ใหญ่อะใหญ่ธรรมชาติของมันเอง